หลังจากที่พนักงานนะครับ วางทางหลีกไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็สุด หินที่สำหรับรองรับทางรถไฟนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่ามีรถ10ล้อนะครับ บรรทุกหินนะครับ ถอยเข้ามานะครับ เดี๋ยว10ล้อนะครับ จะมาดั้มหินลงใน เครื่องปูหินนะครับ นี่นะครับ ปูหินของทางรถไฟทางคู่นะครับ ปูหินเสร็จแล้วถึงจะเอา ไม้หมอนนะครับ ขึ้นมาเรียงนะครับ แล้วก็ทำการวางทางเพิ่มนะครับ เพราะว่าทางที่แอดเดินอยู่นี่นะครับ ก็เป็นทางที่สำหรับหลีกมาจากทางที่1นะครับ หลีกเข้าทางที่2นะครับ ตอนนี้จะเห็นว่ารถ10ล้อบรรทุกหินมาเต็มคันเลย นะครับ เดี๋ยวมาดั้มหินใส่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีโซ่นะครับสำหรับคล้องกับรถ10ล้อนะครับ แล้วก็ลากไปด้วยนะครับ แล้วก็ปรับหินไปในตัวนะครับ แล้วก็จะมีรถบด นะครับ คอยบดหิน มาแล้วครับ เนี่ยพนักงานจะเอาโซ่นะครับคล้องกับตัวรถ10ล้อนะครับ นี่นะคล้องแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวรถ10ล้อก็จะดั้มหินลงไปในนี้นะครับ อันนี้พายุฝนเริ่มมาแล้วนะฮะ สิบล้อจะทำการลากไปเรื่อยนะฮะ นี่นะครับ มันจะเสมอกันพอดีนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เวลาสุดคันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีคันใหม่นะครับ ที่ เข้ามาแทนคันนี้นะครับ คันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวพนักงานก็จะปลดโซ่นะออก นี่นะครับ ไปได้เดินทางไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอคันใหม่เข้ามานะฮะคันนี้ก็ได้ระยะ นี่ฮะ10 ล้อ1คันจะได้ระยะเมื่อกี้นี้ตัว ปรับระดับหินเนี่ย จอดชิดกับ รถบดนะครับ ตอนนี้นะครับจากรถบดมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ได้มาประมาณสัก20 เมตรครับ10 ล้อ1คันจะได้20 เมตรนะครับ เดี๋ยวเรารอคันใหม่เข้ามาครับ หินนี่ก็มาจากราชบุรีนะครับก็ใช้ แหล่งหินที่ใกล้นะครับ นี่ฮะเราจะเห็น10 ล้อกำลังถอยมานะครับ เดี๋ยว10 ล้อคันนั้นก็จะเข้ามาเสียบเหมือนคันแรกนะครับแล้วก็ ใช้โซ่นะครับเป็นตัวคล้องกับตัวรถ10 ล้อนะครับ ดั้มไปด้วยแล้วก็ลากไปด้วยนะครับก็จะเป็นการปรับ ระดับหินไปในตัวนะครับ เนี่ยกำลังมาแล้วนะฮะ10 ล้อคันที่2 10 ล้อ1คันนะครับจะได้ หินนะครับที่เป็นตัวรองรับทางรถไฟเนี่ยประมาณ20 เมตรนะครับ นี่ครับเจ้าหน้าที่จะเอาโซ่นะคล้อง เอาโซ่คล้องกับท้ายรถ10ล้อนะครับแล้วเดี๋ยวเมื่อรถ10ล้อเปิดดัมนะครับ นี่นะครับวิธีการ ลาดหินนะครับ เพื่อสำหรับ ไว้รองหมอนทางรถไฟนะครับก็วิธีเป็นแบบนี้เลยนะครับ หินจะ ลงมาเสมอเลยนะครับเดี๋ยวรถบดก็จะทำหน้าที่บดทำงาน ส่วนด้านหน้านะก็จะหาแนวนะครับวัดระดับหาแนวไว้นะครับ10ล้อก็ลากตามแนวเลยนะครับ เนี่ยสุดยอดมากๆ